ไม่เห็นงานเลย โอ้งานอยู่ข้างหลังนู่นนะ นู่นงานอยู่ข้างหลังเลย
งานเร่ง
งานเล็กงานใหญ่ครับงานเล็ก งานเล็กงานใหญ่จะเอาครับแต่ขอให้ได้เงิน
งานเร่งด้วย
<laughs> เร่งซะด้วย
<laughs> งานเร่งสปีด วันเดียวส่ง
วันเดียวส่งครับ <laughs> ครั้งแรกครับ ทำวันเดียวส่งวันเดียว
<laughs> ลูกค้าเร่งงาน ลูกค้าอยากได้เร็วๆ ไวๆ อยาก
ต้องการอย่างไวครับ ต้องการอย่างไวต้องการติดให้ไวๆครับ เพราะว่าที่บ้านเนี่ยของเยอะเกินครับต้องต้องการที่วาง ล้างรถเก้าสิบเก้าบาทสามนาที อู้ร้านแม็ก ร้านแม็ก รถเก๋ง ร้านใส่แม็กรถเก๋ง นี่ก็อยู่ที่อ่างศิลา อยู่ที่อ่างศิลาตัวเมือง นู่นแหละถ้าตรงไปก็จะเป็นเออ ตรงไปก็จะไป สะพานปลา ตรงไปสุดเลย
สะพานกุ้ง
กุ้งก็มีปูก็มี แต่เขาจะเรียกว่าปลาเขาเรียกว่าสะพานปลาเฉยๆ ไป ไปไม่ได้รถมา เข้าที่แคบได้หรือเปล่า อ๋อ ฝั่งโน้นรถก็จะไปฝั่งนี้ก็จอด ผ่านได้ฉลุย ผ่านได้ฉลุย ไปป่า นี่ทางเข้าบ้านประชินอยู่ตรงนี้ ก็อยู่แยกเอ่อวัดเตาปูน ไม่ใช่แยกวัดเตาปูนเลยวัดเตาปูนไปนิดนึง นี่ก็ ร้านซ่อมมอไซค์ นี่บริษัทนัสสิกาลาด ขายน้ำมันเครื่องแถมกองฟรีและอัดฉีดอบโอโซนเคลือบสีสปา อ๋อคาแคร์อยู่นี่ จ่าโจ จ่าโจข้าวมันไก่ ทำไมต้องเป็นจ่าโจ อ๋อแต่ก่อน ก่อนขายข้าวมันไก่ก็เคยเป็นทหารมาก่อนนะเลยเป็นจ่าโจ จ่าจ่าสิบเอกจ่าสิบตรีจ่าสิบโทอะไรเงี้ย จ่าสิบจ่าสิบเอกโจอะไรเงี้ย เขาน่าจะเป็นทหารมาก่อนนะครับ หรือไม่แน่เขาไม่น่าเป็น หรือไม่ก็เขาใช้ชื่อนี้ก่อนชื่อนี้เท่ดี เขาก็เลยเป็นตั้งชื่อนี้จ่าโจ หรือไม่เขาเขาก็เป็นทหารมาก่อนจ่าสิบเอกจ่าสิบเอกโจจ่าสิบตรีโจเลย
เอา นกตายนกโดนรถเหยียบ
เอ้า
นกโดนรถเหยียบ
โดนเหยียบกับตาเลยเหรอ
นกแท้ๆยังตกลงมาให้โดนรถเหยียบ
เหยียบทั้งเป็นเลยนะ
มีมีปีกแท้
เหยียบโดนเหยียบทั้งเป็นเลยนะ
ๆเออ
โอ้
กินชักกระแหนวกระแหนวอยู่ไม่เห็นนะ
มันบินสงสัยบินบินขึ้นหนีไม่ทันเลยดิรถรถเหยียบ บินบินขึ้นหนีไม่ทันเลยรถรถมาเร็ว
ถึงคราวตาย
ถึง
นกอยู่บนฟ้ามีปีกบินหนีก็ยังโดนรถเหยียบ
บินหนีบินหนีบินหนีครับแต่บินหนีได้แต่บินหนีไม่ทัน โอ้ลานเต็นท์รถ อ๋อเขารถมือสองมาขาย เต็นท์เล็กๆต้องไปหาเต็นท์ใหญ่ๆมีรถกระบะพวกอะไรมากมาย เต็นท์ใหญ่ชื่อดังอย่างซีโฮมเลย ซีโฮมคาร์เซ็นเตอร์มีทุกสาขา อ๋อนี่ไงมอไซค์มือสองก็มี เวฟก็มีแต่เป็นสีเดียวกันคนละปี สีเดียวกันแต่คนละปี นี่ก็จะถึงบ้านพี่โบแล้วนี่อยู่ข้างหน้านี่เลยปิยวัฒน์ ซอยสามมั้ง ซอยสาม โอ้เขามีเลย แม่ไปขายของยัง ไปแล้วมั้ง
แต่ว่าสามโมงแล้ว ของเราล่วงหายเปล่าวะ
ไปปุ๊บว่างเปล่า โหลดระหว่างทาง
ไปไหนหมด
อ๋อ บ้านน่าจะ
บ้านเลขที่เท่าไหร่นะ
เก่าแล้ว สองสองทับเจ็ดแปด
สองสองทับเจ็ดแปด
มาหลายรอบจนจำได้ครับ
บ้านหลาน บ้านหลานเองครับ มาเขามายังไม่รู้
โอ้เขาตัดยาว ยายาวเลยต้องตัด ผมยาว
ไม่ใช่หญ้าแล้วมันต้นไม้แล้วเนี่ย
ก็ต้อง ต้นไม้ยาวก็เลยต้องตัด อันนี้ซอยหนึ่ง พาวิเลียน โอ้บ้านเขาน่าจะสร้างนานแล้ว น่าจะสร้างนานแล้ว แล้วไม่ก็ ประมาณ
ไม่ว่าเลขสามหายไปแล้วครับ
โอ้ยป้ายก็จาง
ต้องเอาน้ำปลามาใส่
สามมั้ง
ป้ายมันจางได้เอาน้ำปลามาใส่จะได้เค็ม
สาม อู้รถหรู โอ้คนรวยนะซื้อรถมา
หมู่บ้านนี้มีคนรวย มีรถ
มีแต่คนรวยทั้งนั้นคนจนห้ามเข้า
นะ
คนจนคนจนต้องแลกบัตรเท่านั้น นี่เลี้ยวขวาเลยคนจนก็อยู่ได้เลี้ยวขวานี่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่คนจนก็ต้องแลกบัตร คนแปลกหน้าก็ต้องแลกบัตรพวกคนไม่ได้อยู่ในบ้านนี้ก็ต้องแลกบัตร
อ๋อคนแปลกหน้า อ๋อ นี่แต่รถพี่บัวอยู่ นี่ไงเขาอยู่ เขาเอารถมาด้ามา
หรอ
ใช่ ไม่ถอยเข้าล่ะเผื่อจะ
ไปเข้าเลยดิ ไปเข้าเลยแล้ว อยู่เปล่า
อยู่ โอ้โหโลกจัดไม่ตัดหญ้าหรือยังไง
บ้านนี้นะลองไปลงลงไปโบกรถหน่อยดิ
เอาบ้านนี้เขาอยู่ มา ขออนุญาตเอารถเข้าหน่อยนะพี่ มามา หักสุดเลย หักสุดเลย เฮ้ยจะพ้นไหมนะ ไปหน้าอีกไปหน้าอีกไม่พ้น ไปหน้าอีก เพราะถ้าถอยมาอีกมันจะชนในนี่ไง พอพอ ตรงเลยนี่ ตรงเลย ซ้ายอีกซ้ายอีก เบาๆ ซ้ายอีก ตรงเลยนี่นี่ ตรงเลยตรงเลย ตรงเลย พอแล้วพอแล้ว ขอแค่เดินได้ โอ้โหดูอะ ตู้ไม่แค่นี้เอง งานมีแค่นี้เองเพราะว่าแค่เป็นแค่ติดผนัง โอเคครับเดี๋ยวจบเพียงเท่านี้แหละ เขาอยู่หรือเปล่าไม่รู้ โอเคครับบ๊ายบาย